อแดปเตอร์ OSUKA OSBA ห้าศูนย์สองสอง ตัวนี้ ใช้ในการแปลงแบตเตอรี่ OSUKA เป็น power bank แล้วก็มีไฟฉายในตัวด้วย วิธีใช้ก็ง่ายๆ เอาเสียบเข้าไปตรงๆ แบตเตอรี่มันก็จะล็อก ตรงนี้จะมีเป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี เอ ตัวนี้เป็น fast charge ที่ สิบห้า วัตต์ เดี๋ยวเรามาลองดู อ่ะ ชาร์จเข้าละ นอกจากนี้อีกด้านหนึ่ง มันก็จะมีไฟด้วยนะ มีไฟฉายตรงเนี้ย เป็น แอล อี ดี หนึ่งดวง แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีคลิปเหน็บเนาะ เอาไว้เหน็บกับ กระเป๋ากางเกง หรือว่าเหน็บกับเข็มขัดเวลาใช้เดินไปชาร์จไป ในกรณีที่จะใช้เป็น power bank แบบใช้ยาวๆนานๆ ผมแนะนำให้ใช้แบตเตอรี่พวก สี่ เอ็ม แอล ห้า เอ็ม แอล ขึ้นไป อย่างก้อนเนี้ย เจ็ดจุดห้า เอ็ม แอล ใช้จนลืมเลย แล้ว OSUKA ยังมี แปด เอ็ม แอล แล้วก็ สิบ เอ็ม แอล อีกด้วย